สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ดอลล่าจะมาปรุงดินปลูก บอนกระดาษด่างขาวนะคะที่เมื่อวานนี้ได้รับสินค้าที่ซื้อมาแล้วถูกใจมากๆเลยนะคะ ดินปลูกของแม่ดอลล่าก็จะใช้สูตรดินปลูกไม้ใบที่ทำอยู่นะคะก็คือ ดินหมักใบไม้3ส่วนผสมปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ก่อนที่จะใส่ดินลงในกระถางนะคะให้รองก้นกระถางด้วยเศษอิฐเศษถ่าน เพื่อการระบายน้ำที่ดีแล้วก็ให้มีช่องอากาศเข้าไปใต้กระถางได้นะคะต้นไม้ไม้ใบของเราก็จะโตเร็วสวยนะคะสวยจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวไปปรุงดินปลูกกันค่ะ คลุกเคล้าดินให้เข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็มาเตรียมกระถางนะคะแม่ดอลล่าใช้กระถางไซส์นี้นะคะไซส์ใหญ่ นี่ค่ะ รองก้นกระถางด้วยเศษอิฐแล้วนะคะ เอา ขั้นตอนต่อไป ก็เอาดินปลูกลงกระถางนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพื่อเช็คการระบายน้ำของ กระถางของเรานะคะว่าระบายน้ำได้ดีหรือไม่นะคะเพื่อน ขั้นตอนต่อไปก็เอาต้นบอนกระดาษด่างขาวเนี่ยเปลี่ยนกระถางนะคะย้ายกระถางลงกระถางใหม่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ระวังนะคะเวลาเรา เคาะต้นไม้เนี่ยต้องล็อกอย่างนี้ให้แน่นเลยนะคะเพื่อน กันเขา ไม่ให้หักนะคะเพื่อน มาเช็คดูว่า ระบบรากของต้นไม้ของเราเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยเดินดีหรือไม่นะคะเพื่อนๆค่ะก็สังเกตว่า รากของเขา เนี่ยค่ะ ก็เดินพอใช้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้บ้านใหม่แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บอนกระดาษด่างขาวน้องได้บ้านใหม่แล้วนะคะ ขอให้โตเร็วๆนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นการเลี้ยงบอนกระดาษด่างขาวครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้นที่ ซื้อมาแพงที่สุดเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็ ลวดลายก็ถูกใจนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวหาที่วางก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าจะวางเขามุมไหนนะคะ แม่ดอลล่าวาง กระถางบอนกระดาษด่างขาวไว้หน้าห้องเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เลยจัดไว้หน้าห้องเลย เพราะว่ายังไม่เข้าไปอ่านเลยค่ะว่าเขาชอบแดดหรือไม่ชอบแดดนะคะ แต่ว่าแม่ดอลล่าก็เลี้ยงเหมือนบอนเลยค่ะ ก็ เลี้ยงเหมือนบอนดำบอนอะไรนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาก็ เป็นไม้ประเภทเดียวกันนะคะ คงเลี้ยงง่ายโตเร็ว แต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าเขาชอบแดดหรือไม่ เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนนะคะเพื่อนๆ สังเกตที่เพจของที่แม่ดอลล่าสั่งซื้อคือวาวาป่าสักเนี่ย ต้นแม่ของเขาก็อยู่กลางเดินเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่กลางเดินเลย กลางแดดเลยนะคะ ฉะนั้นก็คงจะ ไม่กลัวแดดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ขออนุบาลน้องก่อนให้แข็งแรงนะคะ ให้รากเดินดีๆ ค่อยจัดโซนใหม่อีกทีหนึ่งก็อยู่กับ โซนไม้ใบต่างๆ ที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ อยู่หน้าห้องเลยค่ะ
สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆค่ะ พาอย่าพัดแรงเดี๋ยวใบน้องฉีกนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาย้ายกระถางน้องบอนกระดาษด่างขาว นะคะ ก็ให้เขาเอาอย่างพี่ๆของเขาให้เขาโตเร็วๆสวยๆนะคะ แข็งแรงแข็งแรงค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พาชมแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ